เก็บเด้อพี่น้อง เอ้า ดินคือแข็งแท้พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกแดงค่ะ พ้อหมู่อยู่ พ้ออยู่สวนลำไยจ้ะ อันนี้ก็แม่นนะจ๊ะ ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้อง ปีที่แล้วก็ออกจ้ะตรงนี้ มาเบิ่งอีกจ้ะ นี่ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปวกแดง กำลังขึ้น นี่ก็แม่นจ้ะ พี่น้อง เกือบฮอดหนทางพอดี อีคนบ่เห็นเนาะจ้ะ ไม่งั้นบ่ได้เลยมื้อนี้ ไป เก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคนสิมาก่อน เก็บเด้อพี่น้อง พอได้ป่นได้แกงตอนแลงพี่น้อง ดินแข็งจ้ะ ฝนบ่ตกมา 3 มื้อพี่น้อง ดินก็แข็งเร็วเร็ว เสียมก็คมอยู่เด้ เสียมก็คมอยู่พี่น้อง แต่ว่า ดินโคตร ดินแข็งขนาดเลยจ้ะ อันนี้ก็แม่นจ้ะ ทางพะเยาฝนบ่ตกประมาณ 3 มื้อเลยจ้ะ น่าจะเกิดแต่เมื่อวานพี่น้อง เป็นพงแบบจ้ะ บางดอกก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง บางดอกก็จะแห้งๆ ไปเลยจ้ะ เห็ดก็จะแห้งแน่เด้อจ้ะ หลังจากฝนตกมาหลายมื้อพี่น้อง มื้อนี้แดดแฮงสุดๆ เลยมื้อนี้ จ้ะ ยังแข็งอยู่จ้ะ แต่ก็ยังเหี่ยวน้อยๆ พี่น้อง ถึกแดด ดอกนี้เอาบ่ได้ มื้อนี้ก็ได้เห็ดปวก เห็ดปวกฟานค่ะ หมู่หนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็พอได้แกงอยู่เด้อจ้า ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาหน่อยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ